ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเลข สูตรใหม่นะครับเนาะ สูตรใหม่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ มื้อนี้วันที่ห้าเนาะครับ เสาร์ เสาร์ที่ห้า มานำเสนอสูตร สูตรใหม่ งวดที่แล้วสูตรใหม่บ่เข้านะครับ ก็หลุดเบิดแล้ววะ หลุดทั้งสองสูตรนั่นล่ะ แต่ว่าก็เลย เอามานำเสนอเพื่อว่า มี เอฟ ซี หลายคนที่ขอไปใน ไลน์ ก็เพิ่นก็อยากเห็นหน้าตาสูตรใหม่ครับ เพิ่นก็สิไปเอาเปรียบเทียบกัน ไปเลือกเล่นเอาเนาะครับเนาะ มันก็บางทีก็มีเข้ามีหลุด มันก็บ่มีแนวแน่นอนดอกก็พิจารณาเอา ทั้งสองสูตรก็มีสิทธิ์เข้าออกได้คือกัน บ่สามารถการันตีได้ว่าสูตรนี้ต้องมา สูตรนี้ต้องมา ผมก็เลยเฮ็ดเป็นสองคลิปครับ ก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ กดติดตาม อ่า แล้วก็ช่วยสนับสนุนสินค้า ปลาร้า แล้วก็กุ้งแห้ง แคบหมูเนาะครับเนาะ เบอร์โทรก็คือเบอร์โทรที่ขึ้นให้แล้วนะครับ สามารถติดต่อกับแอดมินได้เลยครับ สิมีอยู่สองเบอร์ครับ เอ่อ อยากได้ส่ำใดก็คุยกันเอาเลย เพราะว่าบางเทื่อนี่ก็เว้าอาจสิตกบกพร่องนะครับเนาะ สอบถามมาเลยว่าขายจั่งใด อันใดราคาเท่าใดเท่าใดเท่าใดเนาะครับเนาะ ว่าสิมีแอดมินน่ะรับสายอยู่ครับ มื้อเช้านี่ก็ โอ้ บรรยากาศดีครับ ฝนตก ฝนตกอยู่พักหนึ่ง ตกประมาณเจ็ดโมงเช้า บรรยากาศดีดี ก็เลย ว่าโอ้ บรรยากาศ <coughs> บรรยากาศนี่คือดีแท้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันหน้าว่ะ ก็เลย มานำเสนอ เพื่อ ให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เลขงวดเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องก็ ก็หลุดหลายสำนักเนาะบ่บ่งึดบ่บ่นึกบ่ฝันว่ามันสิออกออกแบบนั้นเนาะ เออ บ่นึกบ่ฝันว่าสิออกแบบนั้น เลขเรามันบ่มีศูนย์เนาะพี่น้อง ก็ ดีใจนำผู้เพิ่นโชคดี แล้วก็เสียใจนำผู้เพิ่น บ่โชคบ่หมานเนาะครับเอ้างวดนี้ก็เอาใหม่ วันพระบ่มีหนเดียวเนาะครับเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ทางเซียนนี่ก็พยายามคัดกรอง พยายามเฮ็ด มัน ก็รอดปล่องไปจนได้เนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด มันก็มี เข้ามีหลุดเนาะ ธรรมดา เอาใหม่เลือดนักสู้ เราอย่ายอมแพ้ ยอมแพ้เจ้ามือบ่ได้ ใน ในสูตรอ่าตัวนี้ก็ ในสูตรของตัวนี้ก็มันก็มีเด่นคือกัน มีเด่นแท้น้อ เบิ่งจักเบิดกัน เปิดตำราเบิ่งกัน จำบ่ได้ เปิดตำราดูก่อน เว้าจากัน หาเวลาก่อนพี่น้อง เว้ากันคุยกันให้มันฮอดสิบนาทีก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิบ่ผ่านกฎเพิ่นครับ ไสน้อ อ๋อ เลขงวดนี้เพิ่นก็เด่น เด่นสามรองแปดเนาะครับเนาะ ก็ มีบางคนก็เขาเจ้าก็มัก อ่า สูตรใหม่ บางคนก็มักสูตรเก่าเนาะ ให้เลือกเบิ่งเอาครับ แต่ละคลิปก็ลงเป็นสองคลิปอยู่ เดี๋ยวคลิปที่สามผมสิไปลงเป็น อ่า ผสมผสาน เอาสูตรสองสูตรมาจับตัวเลขใส่กันเนาะครับเนาะ อันนี้มาลงเป็นสูตรใหม่ มันก็งามทั้งสองสูตรแหละครับ แต่ว่ามันก็ต้อง เราก็ต้องเลือกเนาะ เลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่ง คิดว่ามันสิมา คิดว่าสิมาแรง ผมก็เลยเลือกเอา ที่มักมักอะ ใจแอดเองนี่มัก มักสูตรหนึ่ง มักสูตรเก่า สูตรหนึ่งก็คือสูตรเก่านะครับ สูตรสองก็คือสูตรใหม่ อย่าสับสนครับ สูตร สูตร สูตรเก่าอะลงไปแล้วครับ เลขก็ออกบ่ตรงวันอีกครับ เลขออกวันที่สิบเจ็ด สูตรนี้ก็บังเอิญอาจสิมีตัวอั้นคือเก่า คิดว่าสิมีตัวอั้นอยู่ เพราะว่ามันไปตรงกับวันที่ที่ว่าเลื่อน วันที่สิบหก สิบแปดนี่คาดว่าสิอั้นครับ มันสิอยู่ในสูตรนี้ ผู้ใดมักสูตรนี้ก็เลือกเอาสูตรนี้เด้อครับเด้อ ก็มันก็บ่ได้การันตีบ่ได้ว่าแน่นอนสิต้องเล่นสูตรนั้นสูตรนี้ ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิเล่นเลือกเล่นเอาเนาะ เพราะว่าเฮ็ดมาเตรียมพร้อมก็เข้าบ่ออกก็เฮ็ดไว้คือเก่า หากพี่น้องถามหา เพื่อเพิ่นอยากได้แนวทาง มาเปรียบเทียบกัน สูตรนั้นกับสูตรนี้มาจับใส่กันเนาะ ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ทางเซียนเองก็บ่ได้แนะนำว่า สูตรนั้นสูตรนี้มันสิมาแน่นอน ก็ให้เลือกเบิ่งเอา ก็ให้เราอะพิจารณาเอาว่า มันถือกับเลขเจ้าของบ่ ถือกับเลขเจ้าของมักนำบ่ จั่งซี้นะ ก็ที่เซียนมักๆนี่ก็อันในใจเนาะ ในใจเซียนเองก็มักสูตรหนึ่งครับ สูตรหนึ่งก็คือสูตรเก่า ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเด้อ เลือกเบิ่งเอา แต่ว่าสิเข้าหรือสิบ่เข้าก็บ่สามารถการันตีได้เนาะ แค่เป็นนำเสนอเป็นแค่แนวทางซื่อๆครับ ให้พิจารณญาณเอา ก็จับไว้เก็บไว้คือเก่าทั้งสองสูตรครับ จับคู่ถูกบ่ถูกมักบ่มักก็จั่งพิจารณาเอาเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ใกล้เวลาอันสมควรแล้ว แป๊บหนึ่งผมพาไปเบิ่งตัวเลขก่อนครับ แป๊บแป๊บแป๊บใกล้แล้วใกล้แล้วไปเลือกซื้อเลือกเล่นหยิบจับรัฐบาลครับผู้ละใบสองใบเนาะสนับสนุนรัฐบาลเด้อครับอ่าก็สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องสุขๆหมานๆหมดหนี้หมดสินถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์เนาะครับ ครับ สวัสดีครับ ไปเบิ่งหวยกันครับ